สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel วันนี้ลิก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูนมชมพูเย็น และเผือกหอมนมสดเย็น สูตรนี้เนี่ยหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ กลิ่นเผือกนี่หอมมากๆเลย เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมพร้อมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมแรกน้ำแดง Hale's Blue Boy เคยมีเพื่อนๆถามว่าใช้ยี่ห้ออื่นได้ไหม กลิ่นน้ำแดงมันจะไม่หอมเท่า Hale's Blue Boy ค่ะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกซื้อก็เอายี่ห้อที่เราหาซื้อง่ายๆได้เลย นมสดเมจิช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้เมนูนมชมพู นมข้นจืดและนมข้นหวานสำหรับนมชมพูเราใส่แต่นมข้นจืดค่ะ ส่วนนมข้นหวานเอาไปใส่ในเมนูเผือกหอมผงเผือกหอมส่วนตัวแล้วลี่จะชอบยี่ห้ออีเวิร์นะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สะดวกซื้อก็ใช้ยี่ห้อที่เรามีก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายจะช่วยเพิ่มรสหวานให้กับเผือก ครีมเทียมค่ะจะช่วยทำให้เมนูเนี่ยมันแซ่บยิ่งขึ้น น้ำร้อนเอาไว้สำหรับละลายส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี ครบแล้วเราไปดูวิธีทำเลยค่ะ เริ่มที่เมนูนมชมพูก่อนนะคะ เทน้ำแดง Hale's Blue Boy ที่ สี่สิบมิลลิลิตร อันนี้จะเป็นสูตรเย็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นมข้นจืดใส่ลงไปที่ หกสิบมิลลิลิตร ลี่ไม่ใส่นมข้นหวานนะคะ เพราะว่าอยากได้กลิ่นน้ำแดงแบบชัดๆ แล้วก็รสชาติ Hale's Blue Boy ที่ชัดเจนค่ะ นมสดเมจิใช้ที่ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร การที่เราไม่ใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลหรือนมข้นหวาน จะช่วยทำให้เมนูนมชมพูเนี่ยค่ะ มีความหอมน้ำแดงชัดเจน แล้วก็รสชาติกลมกล่อมไม่หวานแหลมค่ะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนมาขอแบบหวานมันลี่แนะนำว่าให้ใส่ครีมเทียมเพิ่ม แล้วก็ใส่นมข้นหวานเพิ่มค่ะ จะหวานมันมากๆเลย มาต่อกันที่เมนูเผือกหอมนมสด ตักผงเผือกแบบ สาม ช้อนชาตักพูนๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เข้มข้นก็ให้ตักพูนเลยไม่ต้องเสียดายค่ะ น้ำตาลทรายขาวใส่ที่ สอง ช้อนชาเบาๆ แบบพอดีช้อนถ้าไม่ได้ชอบหวานมาก แต่ถ้าชอบหวานมากก็ใส่พูนๆไปเลยค่ะ ครีมเทียมอันนี้เราตักที่ สี่ ช้อนชาแบบพูนๆเลยนะคะ ความมันของครีมเทียมอาจจะช่วยให้รสชาติเผือกหอมเนี่ยละมุนแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ น้ำร้อนจัดเราเทที่ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปในเผือกน้ำตาลครีมเทียม แล้วก็คนส่วนผสมที่เป็นของแห้งให้ละลายดีก่อนนะคะ เมื่อละลายเสร็จเรียบร้อยเข้ากันดีเราก็ค่อยมาเติมนมข้นจืดปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อด้วยนมข้นหวานปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ กวาดนมข้นหวานให้เกลี้ยงๆถ้วยด้วยนะคะ รสชาติจะได้สม่ำเสมอแล้วก็เท่ากันทุกแก้วค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี สำหรับผงอี้เหวินหลังจากที่เราชงน้ำร้อนแล้วกลิ่นเผือกก็ยังหอมชัดมากๆอยู่นะคะ ไม่ได้จางหายไป ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เทนมชมพูรสชาติหวานละมุนลงไปได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สีชมพูชมพู เราก็มาตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะสำหรับใส่เผือกหอมนมสด หอมสมชื่อเลยจริงๆค่ะ สีม่วงสวยงามน่ารับประทานมากๆเลย ทั้งสองแก้วนี้นะคะ รสชาติเริ่มจากแก้วนมชมพูกันก่อนคำแรกเราจะได้กลิ่นหอมของน้ำแดง Hale's Blue Boy แบบชัดเจนเลยนะคะ จากนั้นค่อยตามด้วยความหวานแล้วก็ความเป็นรสชาตินม ซึ่งหวานแบบหวานไม่แหลมนะคะ หวานละมุนกลมกล่อมหวานเน้นรสนมแล้วก็รสน้ำแดงเป็นหลักค่ะ ถ้าใครอยากได้กลิ่นน้ำแดงแบบชัดๆ แนะนำว่าให้นำ Hale's Blue Boy ไปแช่เย็นหรือว่าแช่ถังน้ำแข็งเอาไว้นะคะ กลิ่นของน้ำแดงและรสชาติจะหวานอร่อยขึ้น กลิ่นหอมขึ้นค่ะส่วนเมนูเผือกหอมนมสดกลิ่นเผือกหอมมากๆเลยค่ะ หอมตั้งแต่เรายังไม่ทันดูดเลยนะคะ เราจะได้กลิ่นเผือกขึ้นมาแล้ว ตอนที่จมูกไปอยู่ใกล้ๆแก้วค่ะ หลังจากที่ดูดขึ้นมาคำแรกก็จะได้รสชาติแบบเผือก แล้วก็ความหวานมันที่ตีคู่กันมานะคะ สูสีแบบคือแก้วนี้อร่อยมากเลย ใครที่ชอบรสชาติเผือกแล้วก็ความหอมหวานมันคือแก้วนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะเป็นเมนูที่ชงง่ายขายดี แล้วก็เป็นเมนูที่อยู่คู่ร้านรองๆจากเมนูชาเลยนะคะ ก็จะเป็นนมชมพูแล้วก็เผือกหอมนมสดนี่แหละค่ะ ลูกค้าเคยชมว่าเผือกหอมนมสดสูตรเนี่ยหอมอร่อยกว่าแฟรนไชส์ดังอีกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาแกล้งชมเอาใจเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่ก็น่าจะใช่ค่ะ เพราะเขามาทานบ่อยมาก แล้วก็สั่งเมนูนี้เกือบทุกวันเลย ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย